เอาแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับการเล่นน้องเอเมียนนะคะ ซึ่ง น้องมากับ skin ชุดในวัน White Day เอาตรงๆนะ คือตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไม่มาทำคลิปแล้วเว้ย <laughs> คือไม่ค่อยมีเวลาด้วยไงช่วงนี้อะ หรอไม่มีเวลาหรอฉันเห็นหรอเวลาไปไต่แรงหันนะ <laughs> เปล่าคือพอดีว่าช่วงที่ไม่ได้มาลงคลิปอะมันเป็นช่วงติดสอบเว้ยกับติดสอบเคลียร์งานอะไรเงี้ยก็เลยว่าไม่ลงซะดีกว่า ตอนนี้สอบเสร็จแล้วเลิศแล้วเดดอกสอบเสร็จ เพราะฉะนั้นอาจจะได้มาลงคลิปบ่อยขึ้นนะ แล้วฮันรอบนี้เป็นใครนะ ค้างมากแม่รู้สึกถึงความค้างค่ะ เอเมียนรู้สึกว่าแถวนี้น่ะมันน่ากลัวนะโอ้ช่วงนี้เริ่มจะพูดแบบแปลกๆอะ <laughs> ลิ้นเริ่มจะพันเวลาพูด เอ้ยเนาะ ว่าฮันเป็นใครล่ะ เอเมียนฉันเล่นมาวะ69วะ ว่ะ39หรือ69แล้ววะ เคยเอาเอเมียนไป test ด้วย69รอบนึงหยิบ perk อีฟมา แต่น่าจะเปลี่ยนเป็น39แล้วนะ คือ39ของฉันเอ้ย69อ่ะมันไม่มีของฉันไม่ได้หยิบอะไรเวลาปั่นเครื่องช็อตแล้วเห็นฮันมาไงเอ้า พอดีเวลาอย่างเงี้ยโอ้นั่นกด skill check โดนเลยใครอ่ะลีโอ อ๋อพ่อลีโอเหรอคะโอ้โหคนอย่างเงี้ยทำไมไม่มาจูกับน้อง แม่ เออ ไปไหนเลยวะ <laughs> รู้สึกคือเวลาเปลี่ยนที่ปั่นรู้สึกใจไม่ดีเอาพังเตื้อ <sighs> ปั่นแตกไปหนึ่ง ลีโออยู่ฝั่งนั้น แล้วฉันจะรอดไหมเนาะ แมตช์นี้เดาไว้ว่ารอดแน่นอนเพราะว่าไม่ได้จุก ขออนุญาตเป็นเอเมียนสายปั่นแล้วกันเนาะ แต่เอเมียนใน skin อะไรนะมันนูปะจะไม่ได้น่ะ skin นี้ตอนแรกอ่านว่ามัดจูมัดจูจนชินเลย เอ๊ะคุณตุ่นไฟอย่ามาไล่กับเอเมียนเลยนะออกไปเลยอย่ามายุ่งอ้าวไปแล้วไปแล้วจ้า เอาจริงไหมไม่ค่อยถนัดพากย์ตัวผู้ชายเว้ยคือตัวละครอะ ชอบเล่นตัวผู้ชายนะแต่ไม่ถนัดพากย์ส่วนใหญ่พากย์แต่พวก แบบตัวผู้หญิงอะเอ็มมงเอ็มม่าอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่พากย์แต่เอ็มหมาฟิโอน่าอะไรเงี้ย ก็ แบบก็อาจจะถ้าจะพากย์เอเมียนก็อาจจะไม่ไหวนะ แต่พากย์ทำไมล่ะ เฮ้ยเอาจริงนะคือ เมื่อก่อนพากย์ก็พากย์ลงช่องอยู่นะเมื่อก่อนน่ะแต่ด้วยความที่ ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ <laughs> แล้วก็ ด้วยเสียงที่ นั่นแหละ แล้วคือเอาจริงไหมถ้าใครที่อยู่ช่องนี้มานานๆแล้วดูทันเนี่ยก็คือใช่นะพวกเธอโชคดีนะ จำนวนว้ายว้าย ขอโทษไม่เห็น เมื่อกี้ไม่เห็นเครื่องมันเสร็จพร้อมกันสองเครื่องอะ แก <laughs> เครื่องมันเสร็จพร้อมกันสองเครื่องแล้วมัน โอ้ my god อ้าวแค่นี้ก็ไปไม่ได้หรอ โอ้อะไรวะ โหอะไรอ่ะแค่นี้ก็ข้ามไม่ได้ <laughs> เอเมียรู้สึกรับไม่ได้เอ้ยเอ็ดการ์ฝึกตรงนี้ โอ้ยกระตุกจังเลย เอเมียรักทุกคนนะฮะเอเมียรักทุกคนอีชนี <laughs> อย่ายุ่งกับเอเมียนะ แล้วคุณหมอเอมิลี สวัสดีฮะคุณอนีอ๋อเฮ้ยวิ่งเว้ย ชนะใสๆอะฮะครับ ชนะเพราะไม่ได้จุกอันนี้เธอเขามีคนดีใจนะเอเมียน <laughs> เอาแล้วนะคะถึงแม้คลิปนี้จะจบเร็วไปหน่อยแต่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สำหรับถ้าอยากให้ฉันพากแบบพากเพิ่มอะไรเงี้ยลองแบบไงเดีย request มาได้นะ <laughs> เผื่ออนาคตแบบอนาคตดีๆไง เอาล่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน